วันศุกร์ที่ 19 ธันวาคม 2568 เวลา 08:30 น.ณ สนามกีฬาโรงเรียนหนองแสงวิทยศึกษา โรงเรียนหนองแสงวิทยศึกษาภายใต้การนำของนางสาวรพีพันธ์ ธนบดีวิวัฒน์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายชิตนรงค์การไร่ รองผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยคณะครูและนักเรียน ได้ร่วมกันจัดพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายใน
ทั้งในฐานะของการเป็น
หนองแสงวิทย์เกมส์ครั้งที่ 38 ประจำปีการศึกษา 2568
ผู้แพ้ผู้ชนะ ตรงนี้อยากจะฝากให้ลูกๆทุกท่านนะคะ ที่ลงการแข่งขันเนี่ยลงสนามแล้วเนี่ย
พิธีเปิดได้รับเกียรติจากนางสาวภาวิณี
ฝึกในการ
พลนิกรกิจ
ยอม
นายอำเภอหนองแสงเป็นประธานในพิธี
กิจกรรมนี้นอกจากจะมีประโยชน์ในด้านส่งเสริม
พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และแขกผู้มีเกียรติร่วมงานอย่างคับคั่ง
พัฒนาการออก กำลังกาย
บรรยากาศเต็มไปด้วยความอบอุ่น
ยัง
และความร่วมมือจากทุกภาคส่วน
กีฬาปตท.สผ.ด้วยนะคะเป็นปีแรก
การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขนิสัยรักการออกกำลังกาย สร้างเสริมสุขภาพที่แข็งแรง และทักษะด้านกีฬา ปลูกฝังน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย การแข่งขันกีฬาสีภายในถือเป็นเวทีสำคัญในการพัฒนาศักยภาพนักเรียนทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และการทำงานร่วมกันเป็นทีม สร้างความสามัคคี และความภาคภูมิใจในสถาบันการศึกษา พิธีเปิดหนองแสงวิทย์เกมส์ครั้งที่ 38 จึงนับเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่นของโรงเรียนหนองแสงวิทยศึกษา ในการพัฒนานักเรียนให้เป็นทั้งคนเก่ง คนดี และมีสุขภาพแข็งแรง พร้อมก้าวสู่อนาคตอย่างมั่นใจ